ลงอีกดิได้ยิงอ่ะลูกท้อลูกพีชอ่ะเออ ตัวคูณอยู่ไหนอ่ะ เออ แตกยังไงก็แตกตรงเนี้ยมาดิ ไป โอเคผมก็สวัสดีทุกคนนะครับนะวันนี้เจอนาคีแล้วนะกับสวีทโบนันซ่านะคุณนะไม่ได้ทุนที่หนึ่ง ห้าพันบาทนะคุณนะมาขอเลขสวยๆหน่อยแล้วกันมา ตายเป็ดเท่าไหร่ดีเปิดมาดีกัน ขอปิดหนักเลยกันนะว่าจะหมุนเข้าเลยเท่านั้นเนี่ยสักร้อยหมุนไป มาสวยหมุนไปต่ออะไรต่ออีก มาดิ โหสวยไหลต่อ โหไม่มาวะ เออ แตกหน่อยนะมันต้องแตกหน่อยนะ มันต้องแตกแล้วแหละไม่ได้หลายคลิปแล้ว โห จะหมดหรือเปล่าเนี่ย แมวหมดคลิปที่แล้วนะคลิปที่แล้วโดนนะโดนได้พักลง YouTube เลยอะ ไม่ไหวว่ะ เออไหลต่ออีก สวย ลงมาอีกวะ เกินไปป่ะเนี่ย ถ้าจะไม่ให้ขนาดนี้ก็ ตัดจบเลยก็ได้หมุนเดียวก็หายไปก็ได้นะทีอะ แบบหมุนเดียวหายไปเลยหมดเลยก็ได้ถ้าไม่เข้าอย่างเงี้ย โอ้ มาดิ องุ่นมา โอ้โห สวย ลงมาดิ นั่นแหละฟ้าต่อได้ป่ะล่ะ เออสวยอยู่ตรงนี้ฟ้ามาต่อมา แตกนอกก็ได้บางทีอ่ะ โอ้ยแล้วเบ็ดร้อยห้าสิบอ่ะไม่ใช่เล่นๆนะนี่ เยอะนะนี่ ทำไมทุนมันทอนน้อยจังวะ แต่ขนาดนี้ต้องทอนเป็นพันแล้วนะนี่ โอ้โหไหลขนาดนี้ ทอนน้อยจัด ให้ยิกลงมา เออ สวย นางหุ่นไม่ต่อเมื่อกี้เสียดายมากเลย ลงมาต่อดิกล้วยเออ ท้อต่อพิษก็ได้เอา พิษพิษท้อเหมือนกันแหละ เออ มาดิโอ้โหไอ้ม่วงแถวขาดตัวเดียวเอง แตงโมสวยอะไรต่อ โอ้โห ตัวเดียวไงเข้าหรือเปล่า ตัวเดียวเข้าหรือเปล่าเข้าเหอะเข้าเหอะโอ้โห เข้าเหอะ โอ้ งั้นลงมาขนาดนี้ไม่น่าจะเข้าแล้วล่ะ สวย แตงโมต่อมา แตงโมมา โอ้โหสวยอยู่ เออไหลยาวไป หมุนนอกเล่นก็ได้วะ จะไม่ให้ขนาดนี้นะ หมุนนอกเล่นไปเลย มาดิ โอ้โหเว้ย ไหลต่อไปไหลต่อไป สวย เขาสักทีเหอะ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นั่นนะ เดี๋ยวคลิปจะยาวน้อง เอ้ย เออสวย ฟ้า เออ ไปต่อก็ได้เอาเออสวยองุ่นดอได้เปล่าสองตัวเออสวย เหลือตัวเดียวเข้าเปล่า โอ้ว่าจะเข้าให้ สัตว์เกินไปเปล่าสองรอบแล้วอะ ยังไงน่ะ โอ้โหกว่าจะมา เนี่ยไปด่ามันทีนึงได้มาเลย ถือมาเลยมาสิบ free spin ว่าไง แตกหรือเปล่าอีกประเด็นหนึ่ง สวย ไหลมาอีก สิบหก ไล่ candy ไอ้สวิตแม็กเนี่ยมันเอ็กแม็กเอ็กมัดเนี่ยนี่แม่งโคตรยากอะ แต่คนแจกโคตรน้อยอะสู้สวิตอันนั้นไม่ได้บอกให้ โอ้โห เกินไปเปล่า สวยไปต่อ นั่นแหละตัวคุณอยู่ไหนอะ ขอแค่ตัวคุณนะตอนเนี้ยโอ้โหคูณห้า โอ้ มาดิ โอ้โหฟรีในฟรี ฟรี candy สี่ตัวด้วยนะแล้วบอกให้แค่ห้าเนี่ยประเด็นอะ ที่จริงมีคนบอกให้สิบเลยนะน่ะ เนี่ยบอกให้ห้า ไปปรับใหม่ได้เลย ไม่ใช่ง่ายๆนะเข้ามาสี่อันนั้นน่ะ โอ้โห เออเค็มจัดเลยอะ โคตรเค็มอะ ลงมาต่อดิ แน่จริงก็ลงมาอีกดิ เออลงมาอีกดิแน่จริงอะลูกท้อลูกพีชอะเออ ตัวคุณอยู่ไหนอะ เออ แตกยังไงก็แตกตรงเนี้ยมาดิ เป้งนี่ไงหมื่นหนึ่งสวยอยู่ถือว่าโอเคอยู่ กำไรก็ว่ากำไรอยู่ มาดิ เฮ้ยเลขมงคลต้องเล่นเลขอย่างนี้คนไปลองทำได้ ใครอยากตามตามได้นะผมนะทิ้งลิงก์ให้เนาะ มาดิ โอ้โห สวยไม่จัดอะ ก็โอเคใครอยากตามตามมาได้นะก็ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยทุกคนนะ สำหรับวันนี้ข้องน่าจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมนะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรหรือว่าเป็น ยังไงก็รอติดตามได้นะครับผมนะสวัสดีสวัสดีครับผม ทุกคน
Tú, tú, como tú, tú, no hay un sustituto. Ese cuerpo tuyo que a mí ya me.